ยามแรงโอ้สวยงามพี่น้องเอ้ยทรายลุงทรายลุงทรายหุงโอ้ พี่น้องเขากำลังสุกเรื่องเครื่องเหือนี่พี่น้องเโอ่โอ้งามปนี่ใวางมือแก้วเขาสร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยน,นี่เขางามงาผูโอ้เขากำลังสุกงามปลีเต็มให้น้ามีผู้มีพาบรรยากาศเท่หน้าหน่อยข้อหกักคือเก่า ้พี่น้องเขางามไปเลย ไร้ยากาศผู้ภาบันเทางเลยพี่น้องเลยเขาสุกเรื่องเครื่องเคื่อนช่วงนี้โอ้ยหดทางขับไปโต๊กินต้มไก่ปวดเท้าเลมันยากแท้พี่น้องเลยหัทางยากเลย bước chân tay với chân nhà rèn lèn bí bóng nằm bí bóng nằm bóng nằm bóng khoai thoạt bí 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 Bỏ bí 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 cả Bỏ bí để bí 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 thai vương đi, đi ừ, phụ này thay vương đi phụ này sao đặt bạn này không khơi pin phá đó bảo này ngay hèn ly เ่เขาเนี good, ่ยงบซาเมันอนเาเขาด้านนี้เลยเกี่ยวเข่ามนเลยโอ้เขาง่ามไปดี Oi! <laughs>